สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นเบสิกการทำกระโปรงทรงเอบานมากนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของคลาสเรียนเบสิกกระโปรง จะเป็นเบสิกทั้งหมดจะมีประมาณสัก สามสิบ สามสิบเอ็ด เบสิก แล้วก็ ช่วงหลังจะเป็นการประยุกต์ใช้ แต่ว่าตอนนี้คลาสเรียนยังไม่เสร็จนะคะ จะเป็นวิธีการสร้างของกระโปรงทรง A เป็นเบสิกค่ะ จะเป็นกระโปรงหรือจะเอาไปต่อยอดเป็น เดรสชุดราตรี มันก็จะมาจากเบสิกตรงนี้ค่ะ วิธีการสร้าง จากกระโปรงทรงตรงเราก็สามารถจะแยกออกเป็นย้วย ย้วยแค่ไหนก็ได้ เศษหนึ่งส่วนสี่วงกลม ครึ่งวงกลม เต็มวงกลมได้หมดค่ะ แล้วแต่ที่เราต้องการ ก็จะมาเป็นประมาณนี้ วิธีการแยกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เบสิกที่สามนะคะ ก็จะเป็นทรงกระโปรงทรงเอบานมาก กระโปรงทรงเอบานมากเนี่ย เราจะวางผ้าตรงก็ได้ วางผ้าเฉลียงก็ได้ ในกรณีที่วางผ้าเฉลียง เราจะต้องปิดเกล็ดให้หมดนะคะ ทีนี้วิธีการทำ เราจะต้องสร้างแพทชิ้นหน้าชิ้นหลังทรงตรงขึ้นมาก่อน จะหลักไหนก็ได้ค่ะ หน้าใหญ่กว่าหลังหรือว่าหน้าหลังเท่ากันก็ได้ ตีบานข้างอย่างน้อยสองเซน ใช้คำว่าอย่างน้อยสองเซน ขึ้นอยู่กับความยาวของกระโปรงว่ากระโปรงยาวแค่ไหนนะคะ ถ้ากระโปรงยาวมากเนี่ย เราสามารถตีบานได้อีก ดูตาม ความต้องการ ทีนี้ความต้องการดูจากไหน ดู ดูจากที่ ทรงกระโปรงที่ เราเอามาดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบว่าดูว่ามันบานมากแค่ไหน ใหม่ๆอาจจะดูยากนิดนึง ทีนี้วิธีการทำ พอเราตีบานด้านข้างเสร็จ แล้วเราเดี๋ยวเราจะ ปิดเกล็ดที่หาได้ เราก็จะตีเส้นลงมาจากเกล็ดเนี่ยลงมาตรงๆ เกล็ดแรกนะคะ แต่ถ้าเป็น เป็นวางผ้าเฉลียง เราจะต้องปิดหมดเลยทั้งเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่ แต่ถ้าเป็นเกล็ดเดียวตรงกลางก็คือปิดตรงกลางได้เลย แยกตรงกลาง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ เบสิกเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเยอะ แต่ว่ามันจะไปประยุกต์ในการใช้งานได้จริง เราจะต้องรู้เบสิกก่อน วิธีการทำก็คือตีลงมาตรงๆให้ขนานกับเส้นนี้เลยค่ะ จะแยกเกล็ดเดียวก็ได้ สองเกล็ดก็ได้ อันนี้จะตัดก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราตัดในกระดาษนี้ไม่ได้ การแยกนี่อยู่ที่ที่เกล็ดนะคะ ถ้าเป็น สร้างกระโปรงแล้วเราได้เกล็ดเดียวก็คือเกล็ดเดียวตรงกลาง แล้วเราก็ดูว่าเราแยกบ้านเนี่ย มันจะเหลือสักกี่เซนได้กี่เซน เราก็จะได้แบบนี้มา ทีเนี้ยเราปิดเกล็ด เกล็ดเราตัดด้านไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะปิดเกล็ดหาย ก็จะแยกปิดเกล็ดสนิทหมดเลย ทีนี้ ตรงเนี้ยเราสามารถกำหนดได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่กำหนดก็จะปิดวางอิสระของเกล็ด กระโปรงแต่ละตัว นะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้เราก็จะตีบานออกมา กระโปรงสั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่สองเซน ถ้ากระโปรงยาวก็บางทีก็เจ็ดเซนแปดเซนชุดราตรีอะไรประมาณเนี้ย ก็จะ โค้งขึ้นเล็กน้อย แล้วแต่ว่าเรา บานแค่ไหนนะคะ ตรงนี้ส่วนใหญ่ เอ่อ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณมันก็ขึ้นอยู่กับความสั้นความยาวของกระโปรงอีกแหละ ไม่น้อยกว่าสี่เซน อาจจะสามเซนอัพอะ ตรงนี้เราก็โค้งตามเอวของมันได้เลย เพราะว่าการโค้งเอวตรงเนี้ยมันจะช่วยให้กระโปรงเนี่ยตกลอน เวลาสร้างออกมาตัดมาเสร็จแล้วกระโปรงมันก็จะตกลอนตามที่เรากำหนดไว้ นะคะ ชิ้นหลังเหมือนกัน ถ้าเป็นกระโปรงผ้าเฉลียงเนี่ย ส่วนใหญ่ซิปก็จะไปอยู่เป็นซิปข้างนะคะ อันนี้คือซิป มันจะวางได้สองวิธี ตรงเป็นผ้าตรงก็ได้ ถ้าถ้าเป็นผ้าตรงเนี่ย เราก็จะเก็บเส้นซิปไว้ เอาไว้เวลาแบบทำชุด เอ่อ ทำชุดเดรสยาว เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ขอเป็นเบสิกก่อน เพราะว่าการที่เราจะเอาไปประยุกต์ เอ่อ กระโปรงตัวไหนได้ เราต้องรู้เบสิกว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงตรงเนี้ย มันก็จะอยู่ปลายเกตที่เราชนกัน เราต้องรู้เบสิกก่อนว่าวิธีการสร้างมันมาจากที่ไหน แล้วเราถึงจะไปประยุกต์เป็นกระโปรงตัวอื่นได้ หลักทั่วๆไปคือ เรารู้แค่หลัก นอกนั้นก็ แล้วแต่การประยุกต์ใช้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ตีบานเนี่ย กระโปรงมันก็จะทรงแบบแปลกๆ มันจะบานแบบแปลกๆ พอเราตีบานปุ๊บเนี่ย ตีออกมาประมาณตรงนี้ กระโปรงมันก็จะเป็นทรง เอ ละ ขึ้น ขึ้นตรงนี้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไป ไม่ได้กำหนดแล้วแต่ดูให้มันแบบ สวย ถ้าจะดูคนที่คือ ถ้าเป็นมือใหม่นิดนึง ก็อาจจะเอากระโปรงมาต่อกัน พอต่อกันปุ๊บอะ มันจะเห็นเลยว่าเส้นเนี่ย มันจะโค้งเป็นเส้นเดียวกัน ถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าเป็นมุมหักเราก็จะแต่งมันนิดนึงนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เบสิกของกระโปรงทรง เอบานมาก ขอบคุณค่ะ จากกระโปรงทรง เอบานมากเมื่อกี้นี้ที่เราทำ เราสามารถต่อยอดออกไปเป็นกระโปรงทรงย้วยได้นะคะ เรากำหนดได้เลยว่าเราต้องการให้ลอนมันตกตรงไหน นะคะ อันนี้มันออกมามันก็จะสวยเหมือนกัน สวยอยู่ นี่วิธีการทำ เมื่อกี้เราแยกบานอิสระไปแล้ว เราก็จะเอากระโปรงเนี่ยมาต่อเอวด้านข้าง เราก็แบ่งแปดส่วน เพราะว่ากระโปรงย้วยเนี่ยมันก็จะตกลอนตามที่เรากำหนด มันก็จะออกมาเป็นแปด แปดลอนนะคะ ประมาณนั้น แปดลอนรอบตัวเลยก็จะได้เป็นสิบหกลอน นะคะ ไปดูวิธีการทำนะคะ เมื่อกี้เราทำเหมือนกันเลย แต่ว่าเราจะไม่ตีบานข้างสองเซน หนึ่ง สอง สาม ชิ้นหลังจะวางจะขีด แนวซิปให้เห็นชัดๆนะคะ จะได้แยกได้ว่า นี่คือกลางหลัง ทำเบสิกตัวเล็กให้ดูแล้วเดี๋ยว อันไหนที่สามารถทำเป็นตัวใหญ่ให้ดูของจริงได้จะทำตามหลังมาจากที่ เบสิกทั้งหมดเสร็จแล้ว แล้วก็จะทำการประยุกต์ใช้ให้ดู ในแต่ละตัวที่สามารถทำได้ใส่ได้ จะค่อยๆอัพลงไปเรื่อยๆมีปัญหาอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะ เราก็ปิดเกล็ด ตรงนี้เราก็จะปิด ถึงตรงนี้ ปลายเกล็ดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะปล่อยให้มันบานอิสระไป ชิ้นหลังก็เหมือนกันเราก็ปิด หนึ่งสองสาม เดี๋ยวผิด ของชิ้นนี้ โทษค่ะปิดผิด นี่ของชิ้นหน้า นี่คือชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะเกล็ดมันจะ ความบานตรงนี้มันก็จะไม่เท่ากันตามที่ ตามที่เกล็ดที่เราได้ เอาด้านข้างมาต่อกันเราต่อกันที่เอวนะคะตรงนี้มันก็จะออกบานหน่อย เราจับตรงเอวมาต่อกัน นะคะแล้วเราก็วัดเอวตรงนี้ แบ่งออกเป็นแปดส่วน วัดรอบเอวนะคะเอวหารแปด เราแยกออกมาแล้ว ถ้าเรา ตัดกระดาษแปะเราจะได้แพทเทิร์นประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ ไม่ต้องการที่จะวัดเราก็แบ่ง เป็นแปดส่วน ใช้พับแพทเทิร์นเอาก็ได้ค่ะ ดูด้านหลังจะง่ายกว่า ก็จะออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นแปดส่วนนะคะ ด้านหลังเนี่ย ถ้ากลับออกมาด้านเนี้ย มันก็จะเป็นหน้า นี่จะเป็นหลัง ตามรอยที่เราพับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้นะคะ นี่คือชิ้นหน้า ด้านหน้า นี่คือด้านหลัง เราพลิก ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ กลางหน้า หลัง ทำด้านนี้ให้ดูจะได้ไม่งงนะคะ วิธีการประมาณนี้ แต่ว่าตัวเล็กเนี่ย การแบ่งมันอาจจะพับแล้วมันไม่ ไม่ได้อย่างที่ กำหนด จับแยกเลยค่ะ ขยับมานิดนึง มันหลุดจากกันเนี่ย ถ้าเป็นเบสิกจริงๆเลยอ่ะ มันก็จะแยกเป็นช่องให้เท่าๆกันก่อน ช่องหนึ่งก็จะประมาณอยู่ที่สิบเซน จากที่เราแยกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้เรามาดู ใน short note ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนี่คือ แพทแรกที่เราตัดออกมาที่เราจะได้หกชิ้นหน้าสามหลังสามก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นหกส่วนนะคะ จากหกส่วนเนี้ยเราแบ่งเอวออกไปเป็นแปดส่วนแล้วเราก็แยกออกมาก็จะได้ประมาณนี้ แยกเบสิกเบื้องต้นก่อนที่สิบเซน สิบสองเซนประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูทรงกระโปรงว่าพอไหม ถ้าเราไม่พอเราสามารถแยกออกได้อีก ให้เป็นกระโปรงครึ่งวงกลม หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ เราก็จะนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะเป็นแปดส่วน เพราะฉะนั้นหล่อนที่เราตกมาก็จะได้ประมาณแปดหล่อน แปดหล่อนรอบตัวเลยก็คือสิบหกหล่อน อันนี้คือคือกระโปรง วงกลมนะคะ แต่ออกมาแยกมาเนี่ยจะเป็นแยกครึ่งวงกลม นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ